สวัสดีค่ะ นี่แหละสิ่งที่รอคอยประกาศเงินดิจิทัล 10,000 นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่านโยบายเงินดิจิทัล 10,000 คือการวางนโยบายพื้นฐานทางการเงินใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งเป็นการก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีเดิมเพื่อประโยชน์ของการพัฒนาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และไม่ได้แจกเงินผ่านเป๋าตัง โดยจะแจกเงินผ่านรายชื่อตามทะเบียนบ้านมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ ประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไปรวมทั้งประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆ เช่นคนพิการคนชรา ได้รับเงิน 10,000 เข้าดิจิทัลวอลเล็ตแบบเต็มจำนวนไม่หักลด ไม่ต้องลงทะเบียน เพราะระบบผูกกับบัตรประชาชน แต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีปัญหา สามารถใช้เลขบัตรประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัว ซื้อของภายใน 4 กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและซื้ออาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้น หากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้าสามารถขยายได้ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่ หากอาศัยอยู่คนละที่กับที่อยู่ในทะเบียนบ้านจำเป็นต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเท่านั้น และหากกลุ่มนี้ไม่กลับไปใช้สิทธิที่บ้านก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันที ใช้ให้หมดภายใน 6 เดือนจะใช้ทีเดียวหรือทยอยใช้ก็ได้ ใช้ในเทคโนโลยีบล็อกเชนไม่ใช่แอปเป๋าตังคาดเริ่มใช้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 เงินดิจิทัล 10,000 ซื้ออะไรได้บ้าง และทำให้ผู้ปกครองหลายท่านเฮ เพราะสามารถแบ่งจ่ายไปชำระค่าเทอมให้บุตรหลานได้ อีกทั้งยังใช้ดาวน์รถได้อีกด้วย ใช้จ่ายได้กับร้านค้าทุกชนิดตั้งแต่ร้านโชห่วย ร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ จะซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้นรวมทั้งเติมน้ำมันได้ที่ปั๊มน้ำมันทุกแห่งแต่ยกเว้นอบายมุขเช่นบุหรี่สุรายาเสพติด ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้จ่ายค่าเทอมได้ดาวน์รถได้ ค่าน้ำค่าไฟอยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นเงินดิจิทัล 10,000 ซื้อทองได้ไหม อาจไม่สามารถซื้อทองได้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณสยามนิวค่ะ